สวัสดีครับ Channel Safetylnw ครับ วันนี้ไม่น่าจะเป็นการรีวิวนาฬิกาหรอก น่าจะเป็นการรีวิว ว่าทำไมผมถึงยอมเสียตังค์ซื้อ Casio ในราคา สองหมื่นสองพัน มามากกว่า จริงๆ ทุกครั้งที่จะหยิบนาฬิกามารีวิวนะ ผมก็แอบเขินๆนิดนึง เพราะว่าเราไม่ใช่กูรูนาฬิกานะ เราเป็นคนที่ชอบนาฬิกา ผมก็เลยตัดสินใจว่าผมจะไม่พูดพวกสปงสเปคอะไรอย่างนี้ดีกว่าสำหรับรุ่นที่มีคนทำรีวิวอยู่แล้วเยอะแยะมากมายนะฮะ เพราะว่าเขาน่าจะมืออาชีพกว่าผม แต่ว่าในมุมที่ไม่มีคนอื่นบอกอะ่ะ ผมก็จะบอกทำไมเรายอมเสียตังค์ซื้อ Casio ราคา สองหมื่นสองพัน บาทมา โดยตอนนั้นตัวคู่เทียบที่จะเป็นตัวตัดสินใจของผมนะครับ มันก็คือเจ้า Hamilton พี เอส อาร์ เดี๋ยวผม insert ภาพให้ดูนี่ หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ แต่ถ้าโดยพูดตามปกติแล้วอะ ไอ้เจ้าตัว Hamilton นะนะ ในแง่ของภาพลักษณ์ผมว่ามันดูดีกว่า Casio เยอะ ผมใส่ Casio เรือนนี้ไปนะ ต้องยอมรับว่ามันสวยจริงๆ แต่ว่าคนก็ยังมองว่าเป็น Casio แล้วก็ หลายคนที่ไม่เคยเข้าไปดูราคานาฬิกาในบุ๊กก็คงไม่รู้ว่ามันราคาประมาณนี้เลยนะ ถือว่าแพงเอาเรื่องอยู่ถึงแม้จะไม่ใช่รุ่นที่แพงสุดของ G-Shock ด้วยนะ นาฬิกาเรือนนี้เป็นเรือนที่สองของปี สองพันยี่สิบสาม นะฮะ เพราะฉะนั้น ผมคงไม่สามารถทำคลิปที่ว่านาฬิกาที่ผมชอบที่สุด สิบ อันดับแรก ห้า อันดับแรกในปี สองพันยี่สิบสาม ได้แน่นอนนะ เพราะว่าผมซื้อนาฬิกาปีนี้มาแค่สองเรือน ไม่ใช่อะไรหรอก เพราะว่าเราตังค์ไม่พอไง เหนือตังค์ไม่พอก็คือภรรยาน่าจะไม่อนุมัตินะฮะ เพราะฉะนั้นมันจะซื้อบ่อยๆก็คงจะลำบาก แต่ผมก็อาจจะได้ราคาพิเศษนิดนึงนะครับ เพราะว่า สิทธิ์ The One Exclusive เขาก็ลดนู่นนี่ได้เยอะเหมือนกัน ทีนี้ผมจะ เล่า สองส่วนแล้วกัน คือหนึ่งส่วนที่ชอบ ซึ่งทำให้ผมตัดสินใจเลือกซื้อนาฬิกาเรือนนี้แทนที่จะไปซื้อ Hamilton ครับอีกส่วนหนึ่งคือ พอซื้อมาใช้แล้วมันจะมีส่วนที่มันน่าหงุดหงิดน่ารำคาญนิดนึงไม่ถึงกับไม่ชอบ เดี๋ยวผมสรุปให้เป็นข้อๆแบบนี้นะ ส่วนที่ชอบอันแรกก่อนเลยก็คือเรื่องของขนาด case size ของเขาครับ ปกติแล้ว Casio เนี่ยทำนาฬิกาเสมือนจะมาติดผนังบ้านนะ แบบโคตรใหญ่เลยนะ รุ่นที่ผมซื้อสมัยก่อนๆเนี่ยผมเอามาให้ดู มีตัวพวกประมาณพวกเนี้ย นะอันนี้ก็เป็นบลูทูธรุ่นแรกๆเลยซื้อที่ญี่ปุ่น อย่างเงี้ยก็ถือว่าใหญ่อยู่แต่ว่าถือว่าเล็กแล้วถ้าเทียบกับ Casio ปกตินะฮะเรือนนี้ก็จะเล็กลงไปอีกนะแต่ว่าคำว่าเล็กลงไปอีกของเขาเนี่ยก็ สี่สิบสี่ มิลอยู่นะเพื่อนๆ แต่ สี่สิบสี่ มิลเนี่ยด้วยความที่หน้าปัดเขาเป็นทรงแปดเหลี่ยมแบบนี้นะเขาเรียกกันตลกตลกนะก็เรียกกัน CASIOAK CASIOAK เพราะว่ามันคล้ายๆกับ Royal Oak นะ ซึ่งมันมัน มันพอมาเทียบกันแล้วมันไม่ได้คล้ายเลยนะ แต่ว่า feeling ดูผ่านๆอ่ะเออมันมันเหมือนจริงๆ มันก็เลยดูสวยไง มันเลยดูสวยเวลาเราใส่ขึ้นข้ออย่างเงี้ยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวผมลองใส่ให้ดูนะ นี่นะครับ หน้าตามันก็ประมาณแบบนี้ ถ้าใส่ลึกๆเข้ามาหน่อย ส่วนข้อที่สามที่ผมชอบมากนะครับ ก็คือ สีสันของเขา เมื่อกี้ผมพูดไปแล้วแหละว่าผมอยากได้นาฬิกาสีดำใช่ไหมแต่นาฬิกาสีดำเนี่ยเราก็ต้องบอกด้วยว่ามันไม่ใช่ดำธรรมดา มันดำแล้วดำแบบดำมีมิติดำดูดีนะ ซึ่ง ผมให้สีสันของเขาตัวนี้นะ ดีกว่าเขาอยากใช้คำว่าดีกว่าดีกว่า เอาเป็นว่าผมชอบมากกว่าตัวของที่เป็นแฮมิลตัน แฮมิลตันเนี่ยมันดีตรงชื่อชั้นนะที่ชัยชนะนะครับ ที่เหลือผมว่าตัวเนี้ยก็ดูดีกว่าสีสีเนี้ยมันดูมีมิติดูมันเป็นสีดำแล้วแบบเป็นประกายด้วยนะมันมันสะท้อนมันเล่นแสงดีการขัดแต่ง เคสเขาตรงนี้นะครับเนี่ยที่เป็นวงๆอย่างเงี้ยผมก็รู้สึกชอบรู้สึกอินกับเขาหมดเลย แล้วสีอีกที่หนึ่งที่ชอบก็คือ สีตรง marker ของเขาอะ สีตรง marker ของเขานะ เวลามันโดนแสงแดดนะทุกคนมันจะเป็นลุ้งๆถ้าโดนแดดอะเหมือน มันขัดมายังไงก็ไม่รู้อะเวลาแสงแดดมันตกกระทบอะมันจะเป็นสเปกตรัมแบบเราเห็นเป็นสีลุ้งๆคือวันนั้นน่ะอยู่กลางแดดแล้วพี่ที่ทำงานก็เดินมาเฮ้ยวันนี้ตั้มใส่นาฬิกาอะไรมาวะแล้วก็หยิบเรือนนี้ขึ้นมาดูปุ๊บ ตะลึงเลยบอกเฮ้ยโอ้โหสวยว่ะ Casio หรอไม่น่าเชื่อทำไมสวยแบบนี้นะผมก็เลยบอกลองไปดูที่ห้างดูได้นะครับมาที่ส่วนที่สี่เลยที่ผมชอบก็คือ ฝาหลังฝาหลังเขาที่มันเป็นเกลียวแบบนี้ แล้วก็ต้องบอกด้วยว่าอย่างนี้ทำไมถึงถึงต้องเอาฝาหลังมาเปรียบเทียบล่ะ คือนาฬิการุ่นนี้นะ รหัสอื่นแต่ว่าเป็นโมเดลนี้นะครับแบบเช่น จี เอ สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ จี เอ็ม สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ อะไรเนี่ยหน้าตามัน มันเหมือนกันนะครับแล้วก็ตัวที่เป็นเอ่อเขาเรียกว่าเป็นที่เป็นเรซินน่ะแต่เป็นโมเดลแบบนี้แล้วนะแต่เป็นเรซินนะแล้วฟังก์ชันมีเหมือนกันเลยนะก็คือ touch solar กับบลูทูธนะ ราคารุ่นที่เป็นเรซินอยู่ที่ หกพันห้าร้อย บาท แต่รุ่นที่เป็นเป็น metal เป็น stainless steel แบบเนี้ย ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน มันแพงกว่า สาม เท่าตัวเลยนะทุกคน เพราะฉะนั้นผมก็พยายามหาข้อว่า อะไรวะทำให้เรายอมจ่ายส่วนต่างนั้น ส่วนแรกก็คือจากพลาสติกเป็นเหล็กโอเคส่วนที่สองที่ผมชอบที่มันแตกต่างกันก็คือไอ้พวกนั้นเนี่ยมันจะเป็นฝาแบบ เป็นน็อตสกรูธรรมดาเดี๋ยวผมแกะอันนี้มาให้ดู เนี่ยทุกคนมันก็จะเป็นถ้าเกิดเป็นรุ่นที่เป็นเรซินเนี่ยข้างหลังมันก็จะเป็นแบบนี้แหละธรรมดาธรรมดา นะฮะ แต่ตัวนี้ มันจะเป็นฝาเกลียวแบบนี้เลยนะแล้วส่วนที่สามก็คือว่าคุณจะได้ของ Made in Japan ถ้าแกะสติกเกอร์ ซี เอ็ม จี นี้ออกมามันจะเขียนว่า Made in Japan นะทุกคนเพราะฉะนั้น ด้วยส่วนที่แตกต่างกันเอาแค่สามข้อเมื่อกี้นะที่ผมบอกก็คือ ฝาหลังแตกต่างกัน ตัวเรือนทั้งหมดแตกต่างกันด้วยความที่เป็นเรซินกับเหล็กและอันสุดท้ายก็คือ Made in Japan ในราคาที่แพงกว่าสามเท่าตัวผมก็ยอมเสียตังค์ซื้ออันนี้มา ทีนี้มาส่วนที่ผม ขัดใจบ้างดีกว่าที่ผมไม่ชอบ นะครับอันที่หนึ่งเลย คือส่วนที่สวยที่สุดของมันนี่แหละก็คือความเป็นแปดเหลี่ยมเป็น symmetry คือสมมาตรแบบนี้นะ มันสวยก็จริงแต่ไอสิ่งนี้แหละทำให้ผมหงุดหงิดเวลาผมหยิบมาเนี่ย หยิบมาเมื่อวานอ่ะลองลองฝึกพูดรีวิวในการเรื่องนี้มานะทุกคน พูดอยู่ตั้งนานถือนาฬิกากลับหัวแบบนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันสมมาตรไปหมดไงมันก็เลยถือนาฬิกากลับหัวกลับหัวเวลาหยิบมาตอนกลางคืนสมมติว่าผมไว้นาฬิกาตรงหัวนอนอย่างเงี้ยนะครับผมจะหยิบนาฬิกามาดู มาดูว่าเอ้ยมันกี่โมงแล้วเนี่ยพอหยิบมาปุ๊บถ้ามันมืดๆสลัวสลัวหน่อยเนี่ยมันงง ว่าอันไหนหัวอันไหนหางอันไหนสิบสองนาฬิกาหกนาฬิกานะ มันมันสมมาตรไปหมดเห็นไหม อันนี้คือส่วนที่ผมหงุดหงิดอันที่หนึ่งอ้อส่วนที่หนึ่งยังไม่หมดนะครับก็คือเวลากดปุ่มตรงนี้ก็เหมือนกันเนี่ยบางทีมันกดมันกดไม่ค่อยถูก ยิ่งอยู่เวลาที่มืดๆแต่ถ้าเกิดเราใช้นาฬิกาประเภทพวกนี้ เนี่ยหลับตามันก็กดได้นะฮะ คือสัมผัสมันแตกต่างกันอะบอกไม่ถูกเนี้ยกด ได้หมดส่วนอันเนี้ย บางทีแบบเนี้ยโดยเฉพาะผมจะกดปุ่มไฟบางทีผมชอบไปกดตรงนี้ไงไปกดส่วนตรงนี้มันก็ไม่โดนต้องมาตรงนี้ แล้วปุ่มมันก็อยู่แบบ ลึกๆเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับมันทำให้ใช้งานอ่ะถ้าหลับตาใช้อ่ะใช้ไม่ถูกเลยบอกเลยนะครับหลับตาใช้รุ่นนี้ใช้ไม่ถูกขณะที่มืดสลัวๆยังชอบหยิบผิด ส่วนที่สอง ที่ขัดใจนิดนึงก็คือรู้สึกว่า สายเนี่ยถ้ามองด้วยตาสวยเนอะ แต่เวลาสัมผัสแล้วรู้สึกมันแอบกากไปนิดนึง ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นก็คือ ผมลองเปรียบเทียบนาฬิกา แบบกับนาฬิกาเหล็กเลยก็แล้วกันนะผมเอา ตัว Prospect ตัวนี้มาตัวนี้เคยรีวิวไปแล้ว คือมันเป็นนาฬิกาสายตันเหมือนกันแหละมั้งผม น่าจะเข้าใจไม่ผิดไม่ใช่สายพับหรอกเป็นนาฬิกาสายตันแต่ว่า มันดูมันดูไม่แน่นอะเหมือนเหมือนนาฬิกาเหล็กอันอื่นๆที่ผมมีหรือพวกตระกูลนาฬิกาสวิสอื่นๆนะก็เป็นส่วนที่สองที่ ผมรู้สึกมันกองแก๊งไปนิดนึงนะ ส่วนที่สามก็คือไฟครับเมื่อกี้ลองเปิดไฟดูแล้วใช่ไหม ไฟ นี่เห็นไหมยังต้องคำเลย ไอ้ กดผิดอีกแล้ว ไฟแม่งอยู่ตรงนี้ เอาใหม่ขึ้นไปนี่เลย อ่ะ โอเค ไฟ ก็สว่างดี นะดูเวลาได้แต่ผมรู้สึกมันไม่สวยสังเกตว่ามันก็คือเหมือนมีไฟออกมาจากจุดนี้จุดเดียว แต่สว่างนะแต่สว่างแต่ไฟแบบจุดนี้แบบจุดเดียวแต่ไฟที่ผมชอบอ่ะผมชอบไฟแบบสมัยก่อนแบบนี้ เนี่ยชอบไฟที่มันขึ้นมาเต็มๆอย่างเงี้ย อันนี้นาฬิกาก็นานแล้วนะคนเกินสิบปี ไฟเต็มๆแบบนี้ หรือแบบนี้ เห็นไหมทุกคน คือไฟมันจะขึ้นมาจากแบบ ตรงพื้นหลังจอเลย หรือจะมีแบบนี้ด้วย อ่ะ อันนี้เป็นสีขาวบ้าง ปึ๊บ แต่ว่ารุ่นนี้นะ ผมก็ดูว่ามันเหมือนไฟมันอยู่หลักๆข้างๆป่ะ ด้านซ้ายด้านขวาที่มันสว่าง แต่ว่าพอเอิญด้วยสีนี้มันก็เลยขึ้นไปถึงพื้นหลัง แต่ไอ้รุ่นนี้เหมือนกับนั่น อ๋อ นึกว่ากลับด้านนะครับ ค้ำก่อน อ่ะ ตรงนี้ ก็เป็นไฟที่ มันมาจากตรงนี้จุดเดียว อย่างเงี้ยนะครับ นี่คือส่วนที่ สามที่ผมไม่ชอบ ส่วนที่สี่ที่ผมขัดใจนะ มันขัดใจก็คือเสียงของมันครับ เสียงมันดู มันดูราคาไม่แพงอ่ะ มันไม่ถึงกับเสียงกระจอกนะ แต่เสียงเตือนชั่วโมงมันอ่ะ เสียง แปลกๆอ่ะ เหมือน เหมือนเราใช้รถแล้วเราเปรียบเทียบเสียงไฟเลี้ยว เสียงปิดประตูนั่นแหละ รถราคาถูกกับราคาแพงอ่ะ มันแตกต่างกันนะทุกคน พูดจริงๆ ไอ้นาฬิกานี้ก็เหมือนกัน เสียงที่เวลากดเปลี่ยนโหมดเนี่ย ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ เดี๋ยวเรือนนี้เปิดให้ให้ฟังนะครับ เดี๋ยวขอเอาเข้าไปใกล้ไมค์ก่อน อันนี้คือเสียงของเจ้านี่ พระเอกของวันนี้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดเสียงของอันนี้บ้าง เนี่ยมันก็มันแตกต่างกันนะ มันมีความแตกต่างกัน ลองเสียงอันนี้บ้าง เจ้านี่ กลับมาที่เสียงอันนี้บ้าง คือเสียงที่เปลี่ยนโหมดนะนะ มันอาจจะไม่ค่อยรู้สึกมาก แต่เสียงที่เตือนรายชั่วโมงอ่ะ โคตรชัดเลย คือมันชัดขนาดว่าแฟนผมสังเกตได้ ตอนแรกผมซื้อมาเนียนๆใช่ไหม แล้วก็กะว่ามันคงไม่ มันไม่ค่อยรู้จักนาฬิกาหรอก มันก็คงคิดว่าเราคงใส่เรือนพวกนี้ไปไปมามาสลับกันไปสลับกันมา แต่เสียงนี่แหละที่ทำให้เมียผมจับได้นะครับ เพราะเขาบอกว่าทำไมเสียงมันเป็นอย่างนี้เนี่ย รุ่นนี้ เฮ้ยไม่คุ้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ดูสิเลยโดนจับได้เพราะเสียงนาฬิกานะครับ เนี่ยเสียงมันดูแฟนผมบอกว่าเสียงมันดูถูกไปนิดนึงนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ ก็ถ้าเราไม่ชอบเราก็ปิดเสียงชั่วโมงมันไปก็ได้ หรือว่า เอ่อถ้าเราไม่คิดอะไรมากชั่วโมงนึงมันดังแค่แป๊บเดียว ติ๊ดๆก็จบแล้ว นะครับ นี่ก็คือ สี่ส่วนที่ผมไม่ชอบนะ กับส่วนที่ผมชอบเปรียบเทียบกันนะครับ นี่ก็คือรีวิวด้วยความรู้สึกล้วนๆเลยนะทุกคนว่าทำไมถึงยอมเสียตังค์ซื้อเจ้า GM-B สองหนึ่งศูนย์ศูนย์ มานะครับ เปรียบเทียบกับเออทำไมเราไม่ไปซื้อตัวเรซินใส่ซะ แล้วก็ที่สำคัญเลย คู่เทียบของเขาคือ Hamilton สำหรับยกนี้ในใจผม ผมให้ Casio ชนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ